ไปไหนฮะ มึงใช่ไหม ทำร้ายลุงมั่นกับน้องจำปา กลุ่มมึงใช่ไหมฮะ รู้เรื่องพี่ชายมึงหรือพี่ชายมึงทำชั่วไว้ก็โดนจับ ทำโทษตาม กฎระเบียบนะพวกมึงอย่าป่าเถื่อน ฮะมึงไปไหน มึงไปไหน มันล่อผมเข้าไปทุกคน สวัสดีครับทุกคน กราบสวัสดีพี่ FC ลุงป้าน้าอา ทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยพี่แฝด V2 นะครับ ผมแฝดเล็ก วันนี้นะ ผมแค้นมากพี่ๆนะมาตามล่า ไอ้คนที่มันทำร้ายน้องจำปากับลุงมั่นในป่านะ ซึ่ง ผมสงสารมากพี่ๆนะ น้องจำปากับลุงมั่นโดนพวกมันนะใช้มันเป็นยาสลบหรือเปล่า นะที่ลุงมั่นเล่าให้ฟังคือปิดจมูกไว้ก็จนแบบหมดสติไปเลยนะ แฝดใหญ่จะคิดไปเจอนะผมดูคลิปแบบโอ้โหผมน้ำตาคลอเลยทุกคน ดีนะที่มันไม่ทำอะไรมากมายเพราะงั้นนั้นมันก็เอาของป่า ของที่ลุงมั่นหาเพื่อจะไปกินนะเป็นอาหารตอนเย็นนะ ให้กับน้าดอกแก้วนะ โดน พวกมันนะโดนพวกมันเอาไปหมดเลยพี่ก็คือขโมยหมดเลยนะ ไม่เหลือเลยนะแล้วก็เหมือนกับ ลุงมั่นเหมือนจะขัดขืนนะลุงมั่นโดนทำร้ายร่างกายนิดหน่อยแต่ไม่มากพี่ โชคดีนะทุกคนนะไม่เป็นอะไรมากนะเหมือนมันต้องการแค่ จะเอาของลุงมั่นนะ แต่ผมได้ข่าวละรู้เบาะแสแล้วว่า พวกมันหน้าตาเป็นไงแล้วก็ รูปทรงเป็นไงแต่งตัวยังไงนะ มันลงสองคนนะครับมันสองคนช่วยกัน ดีที่น้องจำปาไม่โดนทำอะไรมากกว่านั้นนะพี่ ก็ ถือว่ายัง รอดมาได้ก็ถือว่าดีแล้วนะ นี่แหละวันนี้แหละผมตามล่ามันทุกคนนะมันกบดานในป่าอย่างนี้แหละ นะ ลุงมั่นบอกลุงมั่นมาหาอาหารมาหาของป่าที่นี่แล้วโดนพวกมันดักนะเพราะทำตัวเป็นคนเดินป่านะ หลอกล่อให้มันเข้ามานะ แต่แกล้งหลับนะ แกล้งหลับไว้ในป่านะ แล้วให้พวกมันมาหาผม แล้วผมก็แบบถ้าพวกมันเผลอ ผมจะลุกขึ้นมานะจัดการพวกมันเอง โอเคทุกคนถือว่าขอกำลังใจด้วยนะให้ผมจัดการไอ้พวกชั่วนี้ให้ได้นะ คนละ1ไลค์1แชร์นะแล้วก็ support เราโดยการไม่กดข้ามโฆษณาใครไม่สะดวกก็ กดข้ามได้เลยไม่เป็นไรนะพี่ๆนะโอเค ไป ตามล่าไอ้พวก โจรป่ากันทุกคนนะ วันนี้ผมได้จัดการมาสักคนนะไม่ก็2คนนะ ไป เสียงอะไรอะ ได้ยินไหมเสียงเหมือนคนคุยกันทุกคน เสียงดังชัดมากมันมีมากกว่า สองคนหรือเปล่านะ เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว ใครวะ เสียงผู้หญิงด้วยพี่ได้ยินไหม ผมจะไม่ลงกลนะพี่นะ ได้ยินไหม เสียงฉัน พี่ๆครับเมื่อกี้ผม หนีแตนทุกคน จะขึ้นไปอยู่ข้างบนนะบนหิน เจอรังแตนรังบาเลอร์เลยพี่ๆเกือบไปแล้วนะเกือบโดนต่อยลูกตานะผมวิ่งมาไม่คิดชีวิตนะ ซึ่งเสียงที่ผมได้ยินนั้นเสียงเหมือนคนคุยกันเนี่ย ผมไม่รู้ว่าเสียงมาจากไหนยังหาไม่เจอนะ ผมจะไปอยู่ที่สูงเพื่อจะหา จุดที่ได้เปรียบนะเป็นยุทธศาสตร์ในการแบบ เขาเรียกว่าการคุมเกมได้ดีกว่าที่สูง นะแต่ถ้าไปเจอรังแตนนะคนรีบลงมาก่อนเลย นะตอนนี้ เสียงที่ผมได้ยินเงียบไปแล้วไม่รู้ว่ามันรู้ตัวหรือเปล่าว่าผมเข้ามานะ โอเคทุกคน เอาเป็นว่า เดี๋ยวขอนั่งพักก่อนผม เหนื่อยมากนะโหแทนจะได้วิ่งหนีพวกมันนะกลับต้องวิ่งหนีแตนโอ้โหเซ็งมากพี่ๆนะ เดี๋ยวพักสักครู่แล้วก็เดินทางต่อพี่ๆ ตอนนี้ได้ยินเสียงเหมือนคนคุยกันอีกแล้ว ใกล้ๆผมนะ ได้ยินไหมเสียงเคาะไม้เสียงคุยกันมากกว่าสองคนแน่นอนนะครับ ได้ยินไหมพี่ เฮ้ย ผมว่า เฮ้ย พี่ ไปจะไปหาเสียงนั้นกันพี่ ทุกคนครับ ผมตามหาเสียงนั้นยังไงก็ตามหาไม่เจอนะ ผมไม่รู้ว่าเสียงเนี่ยเป็นเสียงแบบ พวก ผีตายโหงที่หรือเปล่านะมาแกล้งมาหลอกเรา ให้เราแบบว่า ขวยให้เราแบบว่าตกใจกลัวหรือเปล่าได้ยินไหม ดังมันอยู่ไม่หยุดเลย ผมยังหาเสียงไม่เจอนะเสียงลั่นป่าเสียงก้องป่านะ ได้ยินไหม เนี่ยเสียงเหมือนมีคนสู้กันเหมือนมีคนตีกันนะแต่ผมหาไม่เจอทุกคนงงมากๆเลย แปลกเหมือนกันนะ ผมมั่นใจว่าอาจจะเป็นเสียงของวิญญาณผีตายโหงต่างๆนะ ที่ ตายไปแล้วไม่มีคนทำบุญให้นะ เวลาใครเข้ามาในป่าก็จะมีทำเสียงออกมาให้ตกใจให้กลัวเหมือนเรียกร้องความสนใจนะพี่ๆอันนี้อาจจะเป็นเรื่องที่แปลกมากๆเลยสำหรับผมนะ เนี่ยผมพยายามหาดูผมพยายามหามองนะผมก็ไม่เจอนะ ว่าเสียงนั้นอยู่ตรงไหนทุกคน แล้วป่านี้ก็กว้างนะป่านี้ก็กว้างมากหาไม่เจอพี่นะ งงเอ้ย เสียงผู้หญิงก็มาเนี่ยเห็นปะ มันมีเสียงทั้งผู้ชายผู้หญิงคู่กันนะตีกันแล้วก็มา ให้เราตกใจกลัวมากๆพี่ มึงเป็นใครวะมึงออกมาสิ มึงอยู่ไหนวะฮะอีผีบ้า ทำเสียงเดียวไม่ออกมาทีนะ มาตามล่าคนที่มันทำร้าย น้องจำปากับลุงมั่นเนี่ย ผมยังไม่เจอนะแต่ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆนะเสียงผู้หญิงเสียงผู้ชายสู้กัน ดังลั่นป่าไปหมดเลยพี่ ผมไม่รู้ว่ามันทำ ฮะ จะไปอยู่ด้วย เดี๋ยวทำบุญให้นะ ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวทำบุญให้ ถ้าผมเจอตัวคนมาทำร้ายลุงมั่นนะผมบอกเลยนะ ผมไม่ปล่อยไว้แน่นะผมไม่รู้ว่ามันเป็นแก๊งไหนเป็นกลุ่มไหนนะ เชื่อว่าพวกมันต้องมีเป็นกลุ่มเป็นแก๊งแน่พวกเนี้ยนะทำงานเป็นทีมหรือเปล่านะ ผมเคยได้ยินข่าวว่ามีกลุ่มคนหนึ่งนะกลุ่มหนึ่งไม่ใช่กลุ่มของ พ่อของดวงฤดี นะ และกลุ่มของไอ้เพชรก็เป็นกลุ่มหนึ่งที่ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะรวมถึงน้องสาวมันด้วย เนี่ยผมยังล่าน้องสาวมันไม่ได้พี่หลายวันแล้วนะ ลอยนวลในป่าหลายวันแล้วนะมันหาวิธีช่วยพวกไอ้เพชรอยู่นะ ตอนเนี้ย น้องสาวไอ้เพชรเนี่ย หาวิธีช่วย ไอ้เพชรออกมาจากคุกใต้ดินอยู่นะแต่ผมยังล่ามันไม่ได้นะ ครับเบาะแสไม่เจอนะว่ามันอยู่ไหนกันพี่ๆนะครับ รวมถึงวันเพ็ญนะ เอาเขาด้วยนะ เหมือนจะสำนึกแต่ก็ไม่นะพี่นะ ทำตัวเป็นคนดี แต่สุดจริงๆแล้วอะ ให้เราตายใจแล้วก็ ให้เราใจอ่อนเอาไอ้เพชรออกมาให้มัน นางนี้ก็แปลกนะ ผัวตัวเองนะโอ้โหมีเมียน้อยไปเอาเมียน้อยมาอยู่ด้วยก็ยังรู้ความจริงก็ยังจะรับได้พี่ๆนะแปลกมาก แต่จะเลิกไปแล้วก็หาผู้ชายใหม่ๆนะอยู่กับลูกก็ได้นะอยู่กับลูกก็มีความสุขแล้วพี่ๆนะของผู้ชาย นิสัยแย่ๆเหมือนกันในชีวิต ก็คงไม่มีความสุขพี่นะครับ ไป ตามล่ามันต่อนะผมจะไม่คุยกับเสียงของพวกนี้ละพี่เพราะมันทำให้เราตกใจให้เราแบบ เดินทางช้าลงนะ ไปทุกคนล่ามันต่อเดินทาง พวกมึงอยู่ไหนกันวะนะ ทำร้ายผู้หญิงทำร้ายคนแก่เนี่ยครับพวกมึงคิดอะไรอยู่วะ พวกมึงออกมาสินะ นี่หนังหน้าพวกมึงจริงๆวะ ไม่รู้ว่าเป็นกลุ่มของ ไอ้เพชรหรือเปล่านะทำแบบนั้น กับ น้องน้ำปลาแล้วก็ ลุงมั่นนะ ตอนเนี้ย คนชั่วในป่าเยอะมากนะ หากินง่ายๆในป่าเยอะมากพี่ๆนะ บอกเลยว่าโอ้โห แบบ คือ หาตัวมันยากอะเพราะมันชำนาญทางในป่าอย่างเงี้ย นะ อันนี้เป็นร่องน้ำเซาะพี่เป็นร่องน้ำขนาดใหญ่ ช่วงหน้าฝนเนี่ยตรงนี้จะเป็นน้ำใหญ่มาก ซึ่งเมื่อตรงเนี้ย เห็นไหมน้ำไหลเซาะออกมาเนี่ย ไม่สามารถเดินได้นะถ้าหน้าฝนหนักๆเนี่ย ช่วงน้ำป่าเนี่ยตรงนี้จะเป็นน้ำขนาดใหญ่นะ แต่พอ ไม่มีน้ำก็จะแบบนี้เลยเหมือนถนนเหมือนเส้นทางนะ เดินง่ายๆเลยนะ ยุงเยอะจริงๆยุงเยอะมากๆนะครับยุงเยอะจริงๆตอนนี้ บินดังมากเนี่ยกล้องก็ได้ยินบ้างหรือเปล่า มึงอยู่ไหนกันวะ ออกมาดิ ออกมาหากูสิ อยากเจอจริงๆนะ พวกเก่งกับผู้หญิงเก่งกับคนแก่เนี่ยฮะ มาเก่งกับกูนี่มา เก่งกับกูนี่ ตรงนี้ผมเคยมาเจอลาซูนะ กินอะไรวะ เหม็นๆเน่าๆพี่ๆ เหมือนผมจะเจอร่องรอยบางอย่างแล้วนะครับทุกคน เห็นร่องรอยไหม ทางขึ้นลงของมันหรือเปล่า ทุกคนครับ ผมว่านะ คนที่ทำร้ายจำปากับลุงมั่น เป็นกลุ่มของไอ้เพชรแน่ๆนะสำหรับผมนะผมคิดนะ เป็นกลุ่มไอ้เพชรแน่ๆนะพี่ๆ ลูกน้องไอ้เพชรนะ มันต้องการเสบียงอาหารมันก็เลยทำร้ายลุงมั่นกับจำปานะ ออกมาดิ ออกมาไม่ต้องแอบ กูมารอพวกมึงละออกมา เอาให้รู้เรื่องในวันนี้นะใครอยู่ใครจะไปนะ ผมไม่แน่ใจเป็นรังมันหรือเปล่าทางขึ้นบนเนี้ยเป็นที่ว่ากบดานหรือเปล่า ล่าสุดที่ผมไปเจอมันเนี่ยมันย้ายออกหมดละมันรู้ตัวว่าเรามาพี่ มันย้ายออกกันหมดเลยนะ ทุกคน ผมเจอผู้หญิงคนหนึ่งนะ คล้ายน้องสาวไอ้เพชรนะเดินมาแถวนี้ เดินมาแถวนี้นะผมเจอเมื่อกี้ หันหลังมาเจอนะมันเดินหนีผมอยู่ นะ มันเดินหนีผมอยู่พี่ ไหนวะ ไวชิบหาย เนี่ยมันเดินมาอย่างนี้ละ ผมรู้สึกว่ามันจะเป็นน้องสาวไอ้เพชรนะผมมั่นใจนะ ผมเรียกมันมันไม่หันมันรีบเดินหนีไปเลยนะ เหมือนมันกำลังจะไปไหนสักที่นะ แล้ว ผมบังเอิญเจอมันพอดีนะ มันวิ่งผมเลยพี่มันวิ่งหนีผมเลย นะ ไวมากพี่ นะผมเดินล่ามันนะเดินตามตัวมันอยู่ มันอยู่ไหนวะ ไหนวะ ไวชิบหาย เป็นผู้หญิงแม่งเดินโคตรไวพี่ นะ แม่งตัวนิดเดียวเดินไวชิบหาย ล่ามันต่อทุกคน โอ้ทุกคน โคตรไวเลยนะ ผู้หญิงอะไรวะเดินไวชิบหาย ไม่แปลกใจนะถ้ามันจะรู้ช่องทาง เข้าออกในป่านะเส้นทางธรรมชาติเนี่ย พวกมันเซียนมากพี่ เนี่ยตอนนี้ผมหาไม่เจอแล้วไปไหนไม่รู้เฮ้ย มา มึงอะน้องสาวไอ้เพชรใช่ไหม มึงกำลังจะไปไหน ฮะ จะไปไหนฮะ มึงใช่ไหม ทำร้ายลุงมั่นกับน้องจำปา กลุ่มมึงใช่ไหมฮะ ขโมยของเขาอะฮะ
มึงเอาตัวพี่ชายกูมา
กูไม่รู้เรื่องพี่ชายมึงหรือพี่ชายมึงทำชั่วไว้ก็โดนจับ ทำโทษตาม กฎระเบียบนะพวกมึงอย่าป่าเถื่อน น้องสาวไอ้เพชรนะผมจำได้ ฮะนี่เหรอที่กบดานพวกมึงอะแถวนี้เหรอฮะ ฮะ
แล้วมึงเจอกู
ไม่ต้องมาขู่นะกูจะเอาคนลับแลองครักษ์มาทลายแก๊งพวกมึงทั้งหมดนะกลุ่มพวกมึงอันธพาลมากเลยนะ
ไม่ปล่อยตัวพี่ชายกูมา
กูไม่ปล่อย
มึงอย่าคิดว่า พ่อมึงที่อยู่ในที่นั่น จะ รอดชีวิต
มึงก็ลองดูถ้ามึงกล้านะมึงไม่ต้องเอาพ่อกูมาขู่นะ ถ้ามึงแตะต้อง
รู้ จาน
เนื้อตัวพ่อกูเมื่อไหร่พวกมึงอะไม่รอดสักคน นะ กูใจดีแค่ไหนแล้วกูไม่ปิดชีพมึงไปอะนะ เนี่ยพวกมึงเอาปลาเถื่อนนะ แล้วก็นะ สิ่งที่มึงทำไว้นะกับน้องจำปากับลุงมั่นอ่ะกูรู้เป็นกลุ่มพวกมึงใช่ไหม ฮะ มึงนี้หัวเราะเยอะๆนะแสบมากนะ เอาไงมึงวะฮะ ฮะ มึงบอกใคร มึงบอกใคร ฮะมึงไปไหน มึงไปไหน มึงไปไหน มันล่อผมเข้าไปทุกคน ข้างในมีกันหลายคน นะทุกคน ข้างในมีกันเยอะ ผม วิ่งออกมาก่อน มีเสียงรถที่ช่วยเหลือผมไปนะ เป็นรถค้นหาของป่าหรือเปล่า ช่วยผมไว้ ผมไล่จับมันไม่ทันวิ่งไวมาก ผู้หญิง เป็นผู้หญิงที่วิ่งไวมากรองเท้าไม่มีก็เหอะนะวิ่งโคตรไวโอเค ผมได้จัดการลูกน้องไป2 คนนะ นิ่งเลยพี่นะ โอเคไป กลับก่อนมึงเจอกูแน่รอบหน้ามึงเจอกูแน่คนเลย ผมจะจัดการน้องสายไปได้แต่ผมจัดการลูกน้องไป2 คนนะเสียดายไม่ได้เอากล้องไปพี่ไป